แม่น้ำยาม อ่าหน้าหน้าหนาวหรือหน้า winter แล้วเขาก็จะ ลงไปตกปลา นู้นเห็นไกลๆดำๆนั่นเขาน่าจะเป็นที่ เตาย่างไว้ย่างบาร์บีคิวอะไรเงี้ย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งกลางแม่น้ำไปเลยจ้า โอเค หมู่บ้าน ข้างหน้า ข้างหน้าบ้าน หมู่บ้านเล็กๆ เดินเอาแอร์กันจ้ะ อยู่แต่ในบ้าน ไม่ได้รับอากาศ สดชื่นเลยต้องออกมาเอาแอร์บ้าง หมู่บ้านริมน้ำ สวยนะอันบรรยากาศยามเย็น ดอกไม้นี้จะเป็นดอกกุหลาบ จะอยู่แบบนี้แหละ แล้วก็เนี่ยมัน มันมีมันมีลูกมันด้วย สวย บ้านแบบโบราณทางนี้จะเป็นบ้านแบบโบราณคล้ายๆ เป็นชนบทนะเนาะมันก็จะมีหมู่บ้านโบราณบ้าน ก็จะอายุโอ้ไม่ต่ำกว่าร้อยปีขึ้นแหละแถวเนี้ย เนี่ย ที่ขาวๆด้านหน้านี่คือแม่น้ำ นู้นตรงนู้นก็คือเกาะกลางแม่น้ำ ช่วงนี้ก็จะสามารถเดินข้ามไปเที่ยวที่ เกาะข้างตรงกลางแม่น้ำได้ เพราะอากาศติดลบมาเป็นเดือนเนาะ น้ำแข็งก็น่าจะหนามากอะ ขนาดรถวิ่งยังวิ่งไอ้ขนาดรถเอ่อสกูตเตอร์ยังวิ่งลงไปได้เลย เนี่ย บ้านหลังนี้สวย มีลายกระหนกเหมือน เหมือนเหมือนไทยเหมือนบ้านเราเลย นี่